น่ะ กูจะได้ขึ้นได้แบงค์ แบงค์กูไม่ได้ขึ้น แบงค์ กูจะได้ขึ้นอยู่ มาเลย ใครขึ้นที่นอน ใครขึ้นที่นอนเมื่อกี้ มึงอย่าบอกยายได้แบงค์ ใครขึ้นที่นอน ท่านได้ขึ้นอยู่วังหันนะ โอ้ กูโดดขึ้นอีกก็ได้ได้ล่ะ กูโดดขึ้นอีกก็ได้ล่ะนี่ฮะ นี่เครื่องขา บอกยายนะ ขึ้นที่นอนอ่ะ บอกยายนะ ขึ้นที่นอนอ่ะ ฮะ ว้าย นี่เปิดเองมาเนี่ย บอกยายนะ ขึ้นที่นอน วันนี้อยู่กับพ่อวันหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็ได้มาอยู่ส่วนตัว อ่ะ ไม่บอกยายหรอก มา มา ไม่บอกยายหรอก กูจะบอกคลิป กูถ่ายคลิปบอกยายมึงแท้ นั่งลง แบงค์ กูคิดฮอดมึงตั้งหลาย มึงไปไสมา มึงบ่อยากอยู่นำกูเลยติ เดี๋ยวนี้มึงบ่ค่อยปากเสียงกูเลย ฮะ คันเว้ย แป๊บนึงเด้อพี่น้อง คัน เกากัน ว้าย คันหู ฮะ เกลียดต่อกันดอก แบงค์ บ่คิดฮอดกูติแบงค์ หือ มึงไปไสมาไส มึงคือบ่เอากูไปนำแน่เดี๋ยวนี้ ดังละแยกวงบ่มึง เดี๋ยวแป๊บนึง คัน เกากันดอก มา ต่อ ยังก่อนลืม เขียด เขียด ว่าหันเขียดอยู่ เขียดต่อ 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 อ่ะ เขียด อ่ะ แบงค์ มึงก็บอกกูไปนำแบงค์ แบงค์ แบงค์ หือ ก็บอกกูไปนำ ฮะ มึงไปหยังก็ไปแต่ผู้เดียว กูบอกกูเลยกูสูน แบงค์ หือ อันนี้ก็บ่ค่อยอยู่บ้าน แบงค์ หือ บักหำเขี้ยว เออ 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 ค่ะ บ่ค่อยอยู่บ้านเลย กูจะสูนเด้ บ่คิดฮอดกูติ บ่คิดพ้อตอนเอามาแรกๆ บ่กูนะฮะ หือ เซาคิดฮอดปึกแล้วบ่ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงคิดก่อน จักสิเว้าหยัง แบงค์ <laughs> อย่ามาเด้ มาหยอก กูเครียดอยู่ เครียด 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 แป๊บนึง โอ้ คันหำเว้ย อ่ะ ต่อ ต่อ แล้วไม่คิดถึงพ่อเหรอ ถ้าคิดถึงพ่อไหม ขอเบิ่งหน้าปึกๆ นะ ขอเบิ่งหน้าปึกๆ ก่อน แบงค์ เอาดู เอาขอเบิ่งหน้าปึกๆ อย่ากวด เออ บักห่านี่ ยังว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าล็อกคอกู ขอเบิ่งหน้าปึกๆ ก่อน เห็นหน้าปึกๆ ก่อน ขอดูหน้าชัดๆ ก่อน อันนิ่งๆ ขอดูหน้าชัดก่อน อย่านะ ขอดูหน้าชัด เกลียดต่อ ห่านี่ขนาดมันคงเข ไปเดี๋ยวนี้ก็ เออ เออ งอนเหรอ เออ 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 เครียด เออ หายยัง พอใจยัง เจ้าทำไมกุยจังลูกฮะ วันนี้อยู่กับพ่อนะครับ นอนอยู่กับพ่อวันหนึ่งนะครับผม วันนี้อนุญาตให้ขึ้นมานอนด้วยวันหนึ่งนะครับ มึงบ่อยู่บ้านนี่ลูกเหี่ยไปเบิด มึงกลับมาบ่เหลือจักโตเลย แทนที่สิมาล้างนำกัน คัน นั่งเกากันดอก กูหล่อบ่แบงค์ ก็ยังคงความหล่อคือเก่าล่ะพี่น้อง ถึงสิเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปก็หล่อคือเก่าหั่นล่ะ เฮ้ย บ่ล่ะ เฮ้ย ไปกันดอก เอ้ย <laughs> น้ำลายติดปาก <laughs> ไปถ่าย มึงไปถ่ายทางหน้าดู ไปถ่ายทางหน้าดู กูสิมันมาจักหน่อยเนี่ย ไปถ่ายทางหน้า เออละ นั่งไง อย่างนี้เหรอ เออ หั่นละ นั่งลง เออ หั่นละ กูสิเว้าได้ปะเนี่ย เดี๋ยวๆ แป๊บนึง กูหล่อบ่แบงค์ แบงค์ กูหล่อบ่ เขินแล้วอะ คนเบิ่งตามบักหลายเลย กดแชร์แหน่ จะสักแต่เบิ่ง กดแชร์แหน่ กดให้แหน่พี่น้อง ข้อยหล่อบ่พี่น้อง มา กูก็เติบหนึ่งไงล่ะ <laughs> ยืนหนึ่งล่ะตอนนี้กู มายืนผู้เดียว อันน่ะ เออ เติบเรือวะ แบงค์ <laughs> นะพองดูเด้ แบงค์ ผู้ใดตดวะ โอ้ กูลืมกลิ่นปากกูห่างเลย กูคือเหม็นแท้ กุยแท้วะ ตีนก็เหม็น สงสัยต้องอาบน้ำแล้วมื้ออื่น ไป ไป ไปข้างล่างไป เร็วๆ ลุก มา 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 กินข้าวกัน เต้า กินข้าวกัน ไป ตาดานตันทาน ไปกันดอก ไป กินข้าวกันดอกเด้อ เดี๋ยวขึ้นมาหา